นายกล้วยหอม 8 มกราคม 2569 IVL มีผู้สืบทอด IVL ปรับโครงสร้างองค์กรและคณะผู้บริหารดีลิป กุมาร์ อากาวาล จะเกษียณอายุจากตำแหน่งรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท ในเดือนมกราคม 69 แต่ยังเป็นที่ปรึกษาดันซันเจ อาฮูจา สืบทอดตำแหน่งต่อ กลต.กล่าวโทษ ผู้กระทำผิด 21 ราย ต่อ DSI ฐานปั่นหุ้น PTC กลต.กล่าวโทษผู้กระทำความผิดรวม 21 ราย ต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI กรณีสร้างราคาและต่อหรือปริมาณการซื้อขายหุ้นบริษัทพรีเมียร์แทงคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน PTC พร้อมทั้งรายงานการดำเนินการต่อสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ปปง.สำหรับ 21 รายชื่อเสียงเรียงนาม เสพได้ที่เว็บไซต์HOONINSIDE ครับ โมโนเน็กคึกคัก โมโนเน็กหรือ MONO วานนี้ บรรยากาศการซื้อขายคึกคัก เนืองแน่น นักลงทุน ตะลุยเก็งกำไร ฝุ่นตลบไปหมด สงสัยการเจรจา ทุกอย่างแฮปปี้ จะเสร็จในเร็วๆนี้ โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมที่ HOONINSIDE.com